ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดี FC นะครับผมร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับผม ครับวันนี้ก็มาติดตั้งนะครับระบบชุดดูดน้ำบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์นะครับผม ครับวันนี้ก็ติดอยู่บ้านหนองสองห้องนะครับผมอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับผม วันนี้ก็มากับฟ้าครึ้มนะครับผม แดดก็ ยังไม่ออกมานะครับผมกำลัง test น้ำนะครับตอนนี้ก็ติดเสร็จนะครับเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผม วันนี้ก็ มาติดนะครับในไร่อ้อยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นบ่อเดิมของลูกค้านะครับผมเจาะไว้ประมาณ60เมตรนะครับ ก็เป็นบ่อขนาด6นิ้วนะครับผมถือว่าเป็นบ่อใหญ่เลยนะครับ น้ำดันขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ5เมตรนะครับผมที่เราวัดได้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับบ่อนี้เป็นบ่อเก่านะครับผมก็ใช้มาสักพักแล้วนะครับผม ตัวนี้เราใช้เป็นสเปคของปั๊ม HANDURO นะครับผมเหมือนเดิมนะครับตัวยอดนิยม ทำไมต้องปั๊ม HANDURO นะครับหลายคนรู้จักกันดีนะครับผม ก็ตัวนี้เราหย่อนลงไป8ท่อน PVC นะครับผมเป็นท่อขนาด2นิ้วนะครับ ก็กำลังเทสน้ำกันนะครับผมเวลาเที่ยงนะครับแดดก็ เมฆก็เยอะหน่อยครับวันนี้นะครับกำลังเทสน้ำกันถือว่าน้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับ ไม่ขาดแน่นอนนะครับ 12,000 ลิตรนะครับบ่อนี้นะครับ พอดีไม่ได้เอาเครื่องวัดน้ำมานะครับวันนี้นะครับก็ออกมาไม่ไกลจากร้านนะครับประมาณ20กิโล เป็นยังไงกันบ้างครับน้ำก็ถือว่าน้ำเยอะนะครับบ่อนี้นะครับสเปคปั๊มตัวนี้ก็จะเป็น 1,500 วัตต์นะครับ แฮนดูโร่นะครับสเปค 15.5 คิวนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับ max head อยู่ที่65 เมตรนะครับสำหรับตัวปั๊มตัวนี้นะครับผม ก็จะเติมลงสระนะครับฝั่งนี้นะครับผม นี่ครับ เติมลงสระนะครับก็เพิ่งตัดอ้อยไปนะครับผม กำลังเติมน้ำนะครับลงบ่อไว้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูกล่อง control กันนะครับผม ก็กล่อง control นะครับติดอยู่บน เถียงนานะครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอเคครับตอนนี้ก็แดดกำลังดีนะครับกำลังวัตต์ขึ้นไป 1,200 กว่าวัตต์นะครับผมตอนนี้นะครับ แรงดันมา136โวลต์นะครับผม รอบมอเตอร์มา 3,400 นะครับ 3,500 นะครับผม ถือว่าทำงานเต็มที่นะครับ กระแสกินอยู่ 9.3 แอมป์นะครับผม โอ้ถือว่า แผงผลิตมาได้ดีเลยนะครับผม ตอนนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็นกล่อง DC ระบบเดียวนะครับผม DC ระบบเดียวนะครับ มี เสิร์ชกันฟ้ามีเบรกเกอร์ DC นะครับผมจุดต่อ terminal นะครับผม ก็ จัดการให้เรียบร้อยนะครับชุดนี้ไม่ได้ติดตั้งบนโครงเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็รับประกัน2ปีนะครับจากร้านเรานะครับผม สายนะครับเราให้ม้วนหนึ่งเลย50เมตรนะครับไม่ต้องตัดนะครับผม บางร้านก็ตัดสั้นๆนะครับให้ลูกค้านะครับคิดตังมาแล้วนะครับ เราไม่ตัดให้เป็นม้วนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราพาไปดูแผงกัน นะครับ เดี๋ยวลงฝั่งนี้ก็ได้นะครับ
เปิดน้ำเขาไทยไหมไทยบ่ไทยแพงสิ
แผงของเรานะครับติดอยู่ด้านบนหลังคานะครับใช้เป็น แผง mono นะครับ mono half cell 410 วัตต์นะครับทั้งหมด4แผง ตัวนี้เป็นของ Ocean Solar นะครับ เป็นตัว12 บัตรบาร์นะครับ ติดตั้งอยู่ทางทิศใต้พอดีนะครับหลังคาก็ประมาณ20 องศานะครับ ตั้งบนแปเหล็กนะครับ4แผงนะครับ410 วัตต์นะครับ เดี๋ยวมาดูน้ำกัน เปิดแป๊บเดียวนะครับน้ำท่วมเลยนะครับ ครับก็เติมลงสระนะครับผมฝั่งนี้นะครับก็ ทำสวนเกษตรทำอ้อยนะครับผมปลูกพืชผักเยอะเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ บ่อนี้ก็น้ำเยอะนะครับเป็นบ่อน้ำเยอะเลย เต็มท่อ2นิ้วตลอดนะครับ แดดก็กำลังออกดีๆนะครับ นี่ครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ
เอาอีกสิ
ครับ
ถอดหันไทย
นี่ครับ ให้ดูตรงนี้เลยนะครับผมน้ำออกเยอะไม่เยอะนะครับน้ำดีไม่ดีนะครับดูตรงนี้เลยนะครับผม โอเคถือว่า น้ำก็เป็นที่พอใจมากนะครับบ่อนี้นะครับ น้ำเยอะมากนะครับ บางบ่อก็ออกไม่เยอะนะครับว่าจะใช้เป็นปั๊ม2แรง3แรงนะครับไปดูดในบ่อน้ำไม่มีนะครับมันก็ ออกตามน้ำในบ่อบาดาลของเรานะครับไม่ใช่ว่า น้ำไม่มีจะเอาแต่2นิ้วไปลงนะครับมันก็ไม่ทันนะครับ ไม่ทันก็ว่าเป็นกับช่างตามระบบนะครับ ตัวนี้เป็นบ่อเก่าลูกค้าถือว่าน้ำเยอะมากนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่สอบถามมันเข้ามานะครับผมไม่ว่าจะเป็น ชุด submerse ดูดน้ำบาดาลนะครับ1แรง2แรงนะครับผม เป็นแรงครึ่งก็ใช้4แผงเหมือนกันนะครับแต่ว่า เอา2แรงดีกว่านะครับผมเผื่ออนาคตนะครับเพิ่มแผงได้นะครับ หย่อนปั๊มลงไปลึกอีกได้นะครับเพราะว่า หน้าแล้งนะครับต้องมีการหย่อนปั๊มเพิ่มนะครับ บางที่นะครับน้ำมันจะหมดนะครับ บางทีเราก็ต้องเผื่อไว้นะครับผม4แผงเหมือนกันนะครับ แรงไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับน้ำนะครับผม น้ำเยอะมากนะครับบ่อนี้เป็นท่อ2นิ้วนะครับพุ่งๆเลยนะครับ พุ่งๆเลยนะครับผม ก็เรื่องราคานะครับผมโทรมาสอบถามมันก่อนได้นะครับแต่ละที่นะครับ ราคาไม่เท่ากันแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะใกล้จะไกลนะครับเป็นโครงเหล็กหรือว่าทำโครงไว้นะครับ เราก็จัดการให้ได้หมดนะครับ มาคุยราคากันก่อนได้นะครับผม บางเจ้าก็ไม่ใช่บางเจ้าสิบางหลายๆคนนะครับก็ เลือกเป็น แผงวัตต์ต่ำๆนะครับก็ติดราคาต่ำลงมาก็ได้นะครับ340 วัตต์นะครับ ชุด3แผงนะครับ 29,000 นะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับสำหรับ ตัว1แรงนะครับ3แผงนะครับ 29,000 นะครับผม ตัวนี้นะครับก็ถ้าเป็นรวมโครงเหล็กนะครับเบ็ดเสร็จนะครับ ติดตั้งรวมติดตั้งทุกอย่างนะครับอยู่ 40,000 นะครับผม ราคามาตรฐานนะครับ แผง410นะครับผม กับชุดปั๊ม2แรงนะครับ ก็ยังไงก็เลือกดูเลือกชมกันนะครับการรับประกันนะครับ หลายๆเจ้านะครับการบริการนะครับผม บางเจ้าก็หนีหายนะครับผมเจอมาเยอะนะครับ เวลามีปัญหานะครับโทรมา หามาถามนะครับมาเอากล่องมาซ่อมก็เยอะนะครับผมกล่อง control นะครับ เลือกรุ่นที่มีประกันนะครับมีบริษัทเคลมในไทยนะครับ ไม่ใช่ว่าเลือกยี่ห้ออะไรมาก็ไม่รู้นะครับเวลามีปัญหานะครับ ก็เข้ามาหาที่ร้านนะครับก็ มีราคากันหน่อยนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับผม โอเคครับก็บ่นกันมาเยอะแล้วนะครับวันนี้ก็ มารีวิวนะครับส่งงานนะครับผม สำหรับ งานนะครับร้านเท่ห์โซล่าเซลล์นะครับ อยู่ตรงข้ามแมคโครชุมแพอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ 082-7384139 นะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผมครับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม